สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainbow Design นะคะสำหรับ วันนี้นะเพิ่งทำงานเสร็จนะคะงานนี้สวยดีนะ ส่งงานปุ๊บลูกค้าอนุมัติปั๊บเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์นะคะ มาแบ่งปันนะคะว่าทำยังไง ภาพนี้เลย นะคะ ก็จะมา เล่าให้ฟังนะคะว่าโอเคทำแบบไหนอะไรยังไง ขั้นตอนแรกก็เปิดงานของเรานะคะ สร้างงาน new document เนาะ ไซส์เป็น square นะคะ 72 โอเค Control 0เทสี เดี๋ยวจะมาบอก เดี๋ยวบอกเทคนิค เดี๋ยวเอา product เข้ามา สมมุติว่าเราอยากได้สีเก็บเอาไว้ใช้ใน swatch นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์ มากๆเลย สมมติ ตอนนี้โฟกัสเราเป็นสีนี้ใช่ไหมคะ สังเกตตรงนี้นะ มาที่ swatch นะคะ เราต้องการที่จะแบบ เผื่อเราแบบเอาไว้ใช้งานในครั้งต่อไปในอนาคต สมมติเราใช้โหมดสีนี้บ่อยๆอะค่ะ เราสามารถที่จะมาสร้างสี เอาไว้ใช้งานเป็นสีเฉพาะ เป็นสีที่เราแบบ สร้างขึ้นมานะคะ หรือ เราทำเป็นโฟลเดอร์ไว้ test แล้วก็ นี่สีมันก็มา ต้องสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะ สร้างโฟลเดอร์แล้วก็เอาสีเข้ามานะคะ สมมติอยากเป็นสีแบบเข้มขึ้นมานิดนึง สีเข้มหน่อย เหมือนเดิมนะ มาที่โฟลเดอร์แล้วก็กดตรงนี้ ตั้งชื่อก็ได้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ เวลาที่ สมมตินะ เวลาที่เราสร้างงานมาใหม่ปุ๊บ เราก็ยังมีสี ที่เราเคยสร้างโฟลเดอร์ไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์นะโบว่า เทสีนะจ๊ะ อย่างของตัวนี้ที่ทำไว้นะ เป็นสี นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเฟรม สร้าง shape นะคะ โดยจะใช้ Pen Tool กด A เมื่อกี้โบกด A เพื่อที่จะดึงคำสั่งที่เป็น สามารถ point ตรงนี้ให้มันอิสระได้นะคะ โอเค ได้เชฟตัวนี้มาแล้ว ก็ ใส่สโตรกนะคะ เอาสัก2เดี๋ยวนะ เราต้องเมื่อกี้มันพิมพ์ว่าอะไร PRE เอาไปก่อนแล้วกัน <laughs> ระบบจะเอาเอฟเฟกต์ออกนะ ให้เราพิมพ์ข้อความปกตินะคะ อันนี้เป็น font ที่โบ ใช้นะคะ ชื่อ font เนี้ย โบซื้อมา 500 ไม่แพงนะ น่ารักดี เป็น font ของคนไทย โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ pattern นะคะ คุณเห็นใบไม้ในข้อความไหมคะ นั่นแหละ แล้ว pattern โบเคยทำไว้แล้วอ่ะ เดี๋ยวโบบอกวิธีใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ สร้างไฟล์มาเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ 500 คูณ 500 แล้วก็ สร้าง new layer นะคะ มาตรงนี้นะ แล้วเราก็มาที่ shape shape ของ shape ใน Photoshop มาค่ะ มันจะมีสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็มีเป็นแบบโค้ง เป็นแบบ วงกลมนะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะ Custom Shape Tool นะคะ เขาจะมี shape เยอะมากนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้ 2020 ให้คุณมาดูที่มันจะชื่อโฟลเดอร์ Nature เนี่ยค่ะ Nature Nature ไม่ใช่โฟลเดอร์นี้ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Leaf Leaf ตัวนี้นะคะ ที่โบใช้นะตัวนี้ แล้วก็ สร้างเลยค่ะคลิกค้างไว้แล้วก็ดึงตามที่ไซส์ที่เราชอบเลยนะคะ สมมติโบชอบประมาณนี้ กด Shift ด้วยนะ แล้วก็เทสีเลือกสีตรงนี้นะคะ fill ให้เขาอยู่ตรงกลาง ให้คุณมาดูตรงนี้นะ การ จัดวัตถุอะค่ะให้เลือกตรงให้เลือกเป็น canvas นะคะแล้วทีนี้เราก็มาตรงนี้ปุ๊บคลิกตรงนี้ตรงกลาง ทีนี้วัตถุของเราก็จะ อยู่ตรงกลาง แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบ มี เป็นแบบนี้ ทีเนี้ยเราอยากให้ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ระหว่าง กึ่งกลางซึ่งกันและกันนะคะเราก็ต้องมากด คลิกตรงนี้ กด Ctrl แล้วก็เลือก layer ใบไม้แล้วก็ตัว shape ที่เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกเปลี่ยน Canvas เป็น selection แล้วก็มาอย่างนี้ นะคะถ้าเราอยากให้เขาอยู่ตรงกลางซึ่งกันและกัน อยากให้เขาอยู่ขอบอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดแล้วก็กด Ctrl Z กลับไปได้ undo นะคะ นี่ตรงกลางอันนี้เขาอยู่ตรงกลางแล้วนะเนี่ย โอเคเข้าใจนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Canvas แล้วก็ เอาใบไม้อยู่ตรงกลาง โอเค แล้วก็ ทีนี้เราก็ Copy ใบไม้มา อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำการ convert to smart object แล้วเราก็มาที่ตัว ฟิลเตอร์ตรงนี้นะคะแล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะแล้วก็มาที่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นะคะให้คุณใส่ ค่าครึ่งหนึ่งของขนาดงานที่คุณเลือก สมมติคุณตั้งค่า ของงานตั้งค่ากระดาษ canvas เป็น100คุณก็ต้องใส่50อันนี้โบใส่500โบก็ใส่ครึ่งหนึ่งของ500เป็น250แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะคะ Warp around อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ โอเคทีนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดตา นะคะ หรือว่า คลิก delete ทำการลบ background ไป เพราะว่าเรา เอาเฉพาะใบไม้ไปสร้าง งานนะคะ ก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะเอาไป ใช้งานเราจะเอาแบบ define pattern นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะคะ ซึ่งของโบทำไว้แล้ว pattern ตัวนี้เนี่ยโบเคยทำไว้แล้ว leaf โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการ ใส่ เอฟเฟกต์ แล้วโบก็จะแบบ เนี่ยนะ คือเราเลือกไง เราก็เลือก pattern ถ้าเกิดว่า เรา define pattern นะคะ เขาก็จะมา ให้เราเลือกตรงนี้ ใส่เป็นหัวใจก็ได้ ใส่เป็นลายๆแบบนี้ก็ได้ นี่ก็น่ารักดีนะ แต่ว่างานของเราเนี่ยจะเป็นแบบ มีใบไม้ เห็นไหมแพ็กเกจมันจะมีใบไม้ โบก็เลยแบบหากิมมิคที่มันลิงก์กัน ต้องระวังนะคะ อย่าให้แบบข้อความมันอ่านยากเกิน ตรงนี้กำลังสวย ประมาณนี้กำลังดี แล้วเราก็ใส่ขอบให้เขานิดนึง ใส่ขอบสัก2แล้วกันนะ แล้วก็มาปรับ drop shadow shadow จะขอเป็นสีเขียวเข้มๆ ก็ ให้ดูแบบ พุ่งมานิดนึงอะค่ะ ดูข้อความเด่นขึ้นมานิดนึง ทีนี้เราก็ ปิดตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ พิมพ์ข้อความเลยค่ะ พิมพ์ข้อความ ตัวนี้โบลืมทำให้มันเป็นหนานะ ข้อความอยากให้เขาแบบหนาขึ้นนะคะ ก็มาตรงนี้ก็ได้ นี่จะได้แบบอ้วนๆชัดๆไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวขอเอา product เข้าไปก่อนนะคะ ตรง นี้นะคะ ทำไมก็ได้ เดี๋ยวโบจะมาคลิกที่ตรงนี้นะ คลิกที่ background แล้วก็จะสร้าง new layer นะคะ เราจะได้ new layer ที่อยู่บน background นะคะ ตรง layer ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรง layer นี้ก็ทำงาน Photoshop ลำบากนะคะ เขาจะคือ layer เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเราเอากระดาษใสมาซ้อนๆกันนะคะ ภาพที่อยู่ด้านบนอ่ะ เราก็จะเห็นทั้งหมดเลย การทำงานของเขามันจะประมาณเนี้ย ทำงานเป็น layer เมื่อกี้สร้าง new layer มาหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ brush พวก brush เนี่ยคุณไปดาวน์โหลดได้นะคะ ดาวน์โหลดหาใน Google พิมพ์แบบ brush ฟรี มันก็มี brush ให้ซื้อด้วยนะ brush อย่าง brush ตัวเนี้ย อันนี้โบซื้อมานะ marker brush นะคะ ก็ เอาสีอะไรดี สีเราเคยมีไว้ นี่ อันเนี้ย สี ที่เป็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ที่เมื่อกี้ที่โบสอนไปอะไร เวลาเราทำงานจะได้ง่ายนะคะ ก็จะแบบสร้าง ทำบัตร สร้าง shape ใบไม้เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะใส่เอฟเฟกต์ นี้นิดนึง โอเค แล้วก็พวกลูกศร หรืออะไรเงี้ยโบใช้ ตัวนี้ pencil นะคะ pencil ขอสีเข้ม สีเข้มเข้ม ก็จะวาดแบบนี้เลยค่ะ คุณต้องมาดูตรง smooth ด้วยนะ โบใช้เป็น100เวลาเราวาดมันจะเส้นมันจะตรง โอเคนะคะ ก็อะไรอีก อ๋อ เกือบลืมคำว่าหน้าที่ เดี๋ยวเราทำเชฟนะคะ ถ้าเราแบบว่ามาที่ property อยากมาปรับความ มนความอะไรเงี้ยก็ได้นะ
Det, der er sjove er, lad os nu sige, at der kommer det her internet på verdensplan inden for 5 år.
โบขอดึงมาเลยนะคะ มันคลิปจะได้แบบ เอ้ย เดี๋ยวนะ ดึงแค่เทค คลิปมันจะได้ไม่นาน
Og hvis du kan bygge sådan en hub,
นี่ก็แบบลิงก์เขาก็ได้นะคะ เวลาเขาแบบทำอะไรเขาจะได้ไปด้วยกันหรือว่าหมุนอะไรเงี้ย
De efterspurgte mest efter alle de maskiner, der har været i Så er det helt
ใส่ตุ๊กตา ตุ๊กตาเกี่ยวกับลำไส้ <laughs> ใครสนใจผลิตภัณฑ์นี้ <laughs> ดีนะ โบลองซื้อมากินละ เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็มา ทำคลิปสอนวันนี้ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ โบคิดว่ามันมีประโยชน์นะ เอาเทคนิคไปปรับใช้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นก็เซฟนะคะ เซฟปกติ ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคหรือว่าคลิปที่จะเอามา นำเสนอนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย